นี่นะครับคลองไส้ไก่นะครับ บ้านสวนตะเมียนยายไทยนะครับ ขุดมือนะครับ ถ้าใจไม่รักนี่ทำไม่ได้นะครับ ดินค่อนข้างจะดีนะครับ ดินข้างบนเป็นหินนะครับ ข้างล่างเป็นดินเหนียว ขุด
มาจากสวนพริกเด้
<laughs> มาจากสวนพริก
มาจากสวนพริกแล้วยังมา
เออ
คลองอีก
นี่นะครับ ใจรัก
ไทยคืออุตลุดแท้
เออสุดยอดเอาไว้ให้ลูกหลานนะครับ นี่นะครับ ไอเบนบ่ลูกสาว เบญจวรรณบ่นี่นะครับ ดูพ่อกับแม่นะครับเขาทำสุดยอดมากนะครับ มาต่อยอดนะครับโอ้สุดยอดมาก ครับก็เดี๋ยวจะอัดคลิปไว้ลง YouTube ไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ ก็ดูความพยายามนะครับ กว่าจะสำเร็จได้นะครับ ไม่ธรรมดา นี่นะครับคลองไส้ไก่ขุดมือบ้านสวนตะเมียนยายไทยนะครับ อัดคลิปไว้ทำ before after นะครับ <coughs> ก่อนทำหลังทำนะครับ นี่นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ผสมผสานนะครับ ใครใครบอกว่าโนนหินแห่นี่ไม่ใช่แล้วนะครับ เป็นของจริงแล้วนะครับ นี่นะครับ เกษตรผสมผสานบ้านสวนตะเมียนไทยกดไลค์กดแชร์ให้สองตายายด้วยนะครับ สวัสดีครับ